At last สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผม วันนี้เราจะมาดู At last but not least ขอนแก่นจ้า ตอมอรีแอค เราเดินทางกันมาถึง At last but not least EP ที่ 11 แล้วนะทุกคน EP นี้นะครับผมเราจะได้เห็นพี่จูเนี่ยพาน้องๆนะครับผม Atlas ทั้ง 6 คนนะครับผมไปเที่ยวขอนแก่นไปแอวบ้านเกิดไม่ใช่สิ ไปเที่ยวบ้านเกิดของพี่จูกันนะผมอยากจะรู้ว่าพี่จูจะเว้าลาวเป็นจังใดพองนี้ <laughs> อะไรวะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปดูกันดีกว่าครับผมกับ At last but not least <laughs> ตอมอรีแอค
จูนี่จูจูพาทัวร์บ้านเกิดที่ขอนแก่น
จูนี่ทูจู พาทัวร์บ้านเกิดที่ขอนแก่นร้านบัฟเฟอร์แสนอร่อย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เช้าอันสดใสของจูนี่พาทัวร์นะครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวขอนแก่นกันนะครับก่อนอื่นเลยคือเราจะเริ่มจากพาทุกคนไปกินขนมวัยเด็กนั่นก็คือวาฟเฟิลที่อร่อยมากๆผมมาขอนแก่นทีไรก็ต้องไปกินทุกที
จูนี่พาทัวร์ วาฟเฟิล
เลยเหรอพี่
จริงๆแล้วเล่าก่อนร้านขนมอะเขาปิดวันนี้ครับ
แต่เขาเห็นพี่จูมาเขาก็ต้องเปิดให้พี่จูเลยดิเพราะนี่มันมิสเตอร์ขอนแก่นของจริงมิสเตอร์ขอนแก่น
ก็คืออยากพาน้องๆไปกินก็เลยบอกให้เขาเปิดให้ได้ไหมเขาเลยว่าเขาเปิดให้ถึง 10 โมงนะครับแล้วเราก็เลยต้องตื่นเช้าเพื่อไป
พี่นาว่าพี่ได้
แล้วก็จะพาทุกคนไปวัดนะครับ
เอลิสเนี่ยเขา request คลิปทำบุญมาหลายคลิปแล้วเราก็ไม่เคยได้พาไปสักทีแต่ครั้งเนี่ยจะได้พาไปแล้วว่าเอ้ย
ทำไมภูมิหน้าเต็มปากจมปูขนาดนั้นล่ะลูก
คือร้านขนมอะครับมันอยู่ตรงถนนข้าวเหนียวเลยอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมเจริญธานีนะฮะสวัสดีครับ
โอ้ย
จะบอกว่าร้านนี้เนี่ยจูเนียร์พูดให้ผมฟังหลายรอบแล้วว่ามากินบ่อยมากแม่จูเนียร์ก็บอกว่าภูมิถ้าภูมิมาจะพามากินวันนี้เราได้มา
เขาดิวกันส่วนตัวสุภูมิอ่ะไม่ให้เอาซี่นี่ไว้แกโอ้ย
กินแล้ว
กินตั้งแต่เด็กพูดเลย
สวัสดีครับป้าเจ๋
จ้าสวัสดี
ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วฮะ
โอ้30 กว่าปีแล้ว
โอ้โหเดี๋ยววันนี้เรามาชิมกัน
ว้าวอุ้ยน่ากิน อุ้ยน่ากินอ่ะแต่ฉันขอแป้งเฉยๆได้ปะฉันไม่ชอบข้าวโพดเลย อุ้ยเขาทำเป็น
กินเนี่ยมีความหอมมากครับเดี๋ยวชิมกัน
ได้ไหมลูกเชิญครับ
กรอบมากหอมมากก็คือหอมกะทิมะพร้าวข้าวโพดคือแป้งบางอ่ะทำให้กรอบอ่ะเห็นปะ
หมดแล้ว
เออ
จะบอกว่ามันปกติเวลาเรากินวาฟเฟิลอ่ะมันจะเป็นเหมือนวาฟเฟิลฝรั่งที่มันจะเป็นแป้งหนาๆอะไรเงี้ยแต่เนี้ยมันจะมีความกินง่ายกว่าแล้วผมรู้สึกว่ามันหอมกว่า
มันดูบางอร่อยดีเนาะ
มีแบบร้อนๆ
แกลังผึ้ง10 บาทราคานี้จะไปกินที่ไหนนะไม่ทานจะกินที่ไหนได้ก่อน
กินไปคำแรกคือรู้สึกชัดเจนถึงไส้ข้างในหมดเลย
ปกติอะผมอะเคยกินแต่วาฟเฟิลที่มันราดกับซอสหวานๆนะแต่นี่คือแบบวัตถุดิบ inside ที่
โอ้ยหมวย
มันหอมอยู่แล้ว
อุ้ยโซเด็กโอน
ไม่พูดมาจากกินอย่างเดียว
ภูมิ
ขอบคุณคนเดียว
ภูมิ
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็เลยขอกินเยอะนิดนึงเพราะมันอร่อยมากจริงอ่ะนี่อันที่3ไม่ใช่อันที่2ด้วย
มันน่าจะอร่อยจริงเนาะ เออมวน อุ้ยกินคำเล็กคำน้อยเนี่ย
พูดเลยว่าแบบ อร่อยมาก มันดีมากเลยทุกคน
แต่ต้องกินตอนที่ร้อนๆนะ
พี่เจษอย่าใส่ชุดแบบนี้ได้ปะขอลองเลย อย่าใส่ได้ปะ <laughs> ใจไม่ดีมันไม่ได้ดูอย่างอื่นเลยพี่เจษเก็ตปะคือ มันไม่ได้ดูอย่างอื่นเลยอ่ะพี่เจษไม่ได้นะ
ยิ่งร้อนๆยิ่งแบบทวีคูณ
อันนี้อะไรครับ
ของครับ
ชอบไหม
สุด
เฮ้ย
คือจะบอกว่าบ้านผมอะที่ผมมากินบ่อยเพราะบ้านผมใกล้มากคือเป็นบ้านเก่านะฮะที่ <coughs> อยู่มาตอนแบบเด็กๆเด็กๆเลย
ให้ผมเดาได้ปะ
ใช่เลยร้านเนี้ย
ใช่นี่ก็คือบ้านเก่าของผมนะฮะ
คิดถึงไหมพี่
แล้วตอนนี้
ก็นิดนึง ก็ของพี่อยู่เพราะบ้านนี้ยังไม่ได้ขายกลับไปที่ร้านดีกว่า
ไข่ทองเหรอ
ขอนแก่นนะครับทุกคนต้องถ่ายรูปเช็คอินนะครับกับ ดอกไม้ถ่ายรูปหนึ่งแมท
But not least
ภูมิชิ้นที่อะไรเนี่ย
น้ำไม่ท่วนแล้วอ่ะ
มันต่างจากที่เรากินที่กรุงเทพมา
มันสมมาคำล่ำลือที่จูเนียร์เคยเล่าให้ภูมิฟังจริงทุกคำที่กัดทุกคนต้องแบบเจออะไรสักอย่างไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดลูกเกดอะไรอย่างเงี้ย
ให้ดูราคา
เออ ฮะที่กินอยู่ในทีละ10 บาทเหรอ
ใช่
เห็นราคาเนี้ยสมัยนี้เนี่ยหาไม่ได้แล้วมั้งไม่ค่อยเห็นเนาะอย่าลืมนะทุกคนจันทร์ถึงศุกร์8 โมงถึงบ่าย 3แต่ถ้ามาช้าอาจจะหมดได้ที่ซอยศรีจันทร์ 5นะครับทุกคน
But not least ไม่น่ากินอ่ะ ไปวัด
ตอนนี้บางคนก็ทยอยกันหลับไปแล้วส่วนผมก็กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ในรถนะครับ เพราะว่าหิวมากไม่ไหว
เอานะ งงนะแม่ งงนะตรงที่กินวาฟเฟิลน้ำไม่ท่วนแต่กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หิว
ภูมิชิ้นที่อะไรเนี่ย
น้ำไม่ท่วนแล้วอ่ะ น้ำไม่ท่วนแล้วอ่ะ เพราะวาฟเฟิลเป็นของหวานเนี่ยของหวานกับของคาวคนละกระเพาะกัน เราจะไปวัดครับไปถวายเครื่องเสียงกันครั้งหนึ่งที่จูเคยมาบวชที่ขอนแก่นนะครับจูเคยพูดกับหลวงพ่อไว้ว่าถ้าวันหนึ่งแบบได้ทำตามความฝันตัวเองได้แบบมีชื่อเสียงมากขึ้นอะไรเงี้ยอยากเอาลำโพงหรือเครื่องเสียงเนี่ยมาถวายวัดวันนี้เราก็เลยกลับมาแล้วพร้อมกับทีม ATLAS ทุกทั้งทีมเลย
เลิศนะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่วัดแล้วนะฮะ รวบรวมปัจจัยจนซื้อลำโพงมาถวายหลวงปู่ได้นะครับผมพี่จูเก่งไหม
เก่งสุดเลยพี่
เอ้ย
อิ่มบุญพอได้หลับนะไม่ถึงวัด
หุยดูถึงวัดก็สว่างขนาดนี้แล้วคิดดูแล้วกันเหมือนรับพลังงานบุญน่ะ
ใช่ไหมพลัง
อวยกันไปอีก
คือจริงๆแล้วนะฮะวัดนี้ไม่ใช่วัดที่ผมบวชนะครับทุกคนเป็นวัดที่หลวงปู่เขามาพัฒนาที่นี่ต่อนะครับเดี๋ยวมากราบหลวงปู่กัน
มันยังไม่ค่อยตื่น
คือยังไม่ทันทำบุญเราก็ อิ่ม ไม่ได้อิ่มบุญอิ่มนอน
<laughs>
ผมไม่อิ่มเท่าไหร่ นอนไม่อิ่ม
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศอาลาเวลาทำบุญเนี่ยจะเป็นยังไง
ม้วน
เราไม่ได้มาแค่ Atlas นะครับเราพาครอบครัวของ
โอ้ยหาว
Atlas มาด้วยนะครับผมก็ตื่นเช้ามากันทุกคนเย้
Yo what's up น้ำบาดาลเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู
ไอโอที่มัน
Water
ว้าว
เป็นไงพี่น่าตื่นเต้นปะ น้ำมาจากใต้โลกเลยนะ
ว้าว
บ้านพี่มีที่เชียงรายมีเหมือนกัน
บ้านผมมีน้ำทะเล
ที่เนี่ยมันมีตาน้ำเหมือนเขาขุดเจอตาน้ำนะฮะแล้วน้ำก็จะไหลขึ้นมาเรื่อยๆคือความเชื่อโบราณเขาบอกว่าเป็นเหมือนทางขึ้นของพญานาคนะครับผมแต่ตอนเนี้ย ภูมิ
สำหรับผมอะผมเป็นคนที่เชื่อว่าเวลาแบบ มาวัดเจอน้ำอะผมรู้สึกว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิริมงคล
ใช่
ต้องทำอะไร
อ่ะเหมือนกับล้างสิ่งไม่ดี
เฮ้ยพญานาคศักดิ์สิทธิ์
คือเหมือนกับว่ามันยากมากที่จะเจาะเจอตาน้ำแล้วก็ไหลมาเรื่อยๆ
แหละ
ลิ้นเปี้ยลิ้นเปี้ย
ตอนนี้เรากำลังเดินไปไหนครับ
เดินไปหาหลวงปู่หลวงปู่มาแล้วก็คือวัดที่พี่พาน้องมิวไป เดินธุดงค์กันที่เดินใส่บาตรจำได้ไหม
จำได้ครับ
โอ้ย แทนน่ารักมากเลยอ่ะ เข้าลำโพงไหนมาถวายอ่ะ
ต้องนั่งนี่ตลอดนะ ห้ามเปลี่ยน เวลาอยู่คนเดียวอาจจะร้องมั่งก็ได้ ไม่มีใครได้ยิน อย่าเมา เกียรติยศชื่อเสียงความมีหน้ามีตา ทรัพย์สมบัติที่ทุกคน
แต่อย่างเงี้ยศักดิ์สิทธิ์
กำลังแสวงหาอยู่
เป็นแบบที่น่าเลื่อมใสที่น่าแบบ
อะไรที่เป็นกุศลเป็นบุญ
เคารพบูชา
เราทำให้กับชีวิตนี้ได้
พระดีก็มีเยอะพระไม่ดีก็มีเยอะ
เรามี แต่ไม่ใช่เราที่แท้จริงมีชั่วขณะของลมเข้าลมออกเท่านั้นเอง
อ๋อเนี่ยเหรอลำโพงนี้ใช่ปะ
รู้สึกร้อนๆไหม
ไม่สบายตัวสุดๆ พี่อย่าร้อนเลยว่ะ
นิดนึง
พี่นายจากทั้งหมดที่ผมฟังมา ผมเข้าใจไม่กี่เรื่อง
การสอนธรรมะแบบเปรียบเปรยบางอย่างเนี่ยกับชีวิตคนเรา
เวลาทำบุญอ่ะเราไม่ต้องคิดหวังบุญไม่ต้องคิดอะไรใช่เราต้องจิตนิ่งๆ
เหมือนเวลา
เหมือนน้ำอ่ะที่
อะไรคือการเด็กอินเตอร์สองคนมาคุยกันเรื่องทำบุญ
มันนิ่งอ่ะ
ทำไมเราไม่ใส่แว่นสายตาข้างใน
คือเราอยากใส่แว่นกันแดดแต่ว่าเรามองไม่เห็น เราก็ทำแค่นี้
คือถ้าจากนี้ไปไก่ย่าง
That's why it's fashion.
Yeah.
เรียบร้อยครับภารกิจเสร็จสิ้นเราจะพาทุกคนไปทานข้าวกันนะฮะส้มตำไก่ย่างนะฮะคือจากที่นี่ไปไก่ย่างเขาสวนกวางประมาณ 20 นาที
ฉันเคยไป
ตรงนั้นมีสวนสัตว์
ไก่ย่างเขาสวนกวางอ่ะ ซึ่ง ก็ รสชาติก็อ่ะได้ก็ได้
เย้เราจะไปกินข้าวกัน
เดี๋ยว เหมือนแทนมากเลย
เดี๋ยวพี่จูพาไปเดี๋ยวไปดูโรงเรียนพี่จูด้วย
ทำไมมีแทนสองคน
นี่ก็เราอีกเราได้ด้วยไปด้วย
นี่นะครับก็คือสมาชิกคนที่8ของ ATLAS นะครับก็คือคุณตาต้านะครับพี่ชายของน้องแทดดี้นะ
เออ หน้าเหมือนกันเลยอะ
มันได้จริง
อาจูอธิบายร้านไก่
จากที่ผมจำได้นะมีไก่ย่างอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแบบเหมือนกับว่าสวนเกษตรของมขนะครับข้างหลังมันจะมีเลี้ยงกวาง ใช่เป็นกวางเลยเราสามารถให้อาหารได้เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารเลยนะครับ
เหมือนกันเลยว่ะ
ก็คือ สวนเกษตรครับข้างหลังก็จะมีขายต้นไม้นะฮะ
อยากกินไก่ย่างกินไก่ย่างวัยรุ่นจัดไป
อะไรวะ
ชิคเก้น
โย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 
อยู่ไหนครับเนี่ย
แต่ละคนดูเหมือนไม่ตื่น
ขี่ม้า
มีห้องแอร์ปะ
เป็นเด็กดีเด็กดี
ใช่ โอ้โอ้อร่อย อร่อยจำได้แล้ว อร่อย ใช่ ฉันจำได้อยู่ดี ฉันก็จำได้ว่ามันอร่อย ใช่ ฉันชอบกินปลาทับทิม
เดี๋ยวพาไปกินไอติมหน่อยเลย
ทุกคนจะไม่ค่อยเห็นผมอะกินไอติม วันนี้เสร็จงานแล้วไง เรากินได้ เรา accomplish อะไรสักอย่างหนึ่ง เราต้องให้รางวัลตัวเอง เพราะไม่งั้นชีวิตเราจะไม่มีความสุขนะครับทุกคน
เออ
ไอติมบายัน ใช่ แต่ว่าเขามีทั้งไอติมมะพร้าว ไอติมแคนตาลูป ขอไอติมมะพร้าวครับ
เยอะมาก
สิ่งที่ปังกว่ามะพร้าวคือช้อนสีส้ม
เรามากินไอติมครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นไอติม
จีบกันอีกแล้วของเนี่ย
เป็นมะพร้าวเลยทั้งลูกเลยแล้ว
ข้างล่างคือมะพร้าว
มะพร้าวเขาขูดมะพร้าวเมื่อกี้เลย มีลูกชีสใส่ข้าวเหนียวใส่ถั่วแล้วก็ไอติมครับซึ่งรสชาติรีวิวกัน
แต่บอ
ป้อนดิป้อนป้อนป้อน
กะทิหอมมะพร้าวอร่อย
ในที่สุดคือก็ป้อนกันนะแก
มีความมัน
จบ
ไม่และคือตัวใหญ่มากอ่ะ
โอ้ทำไมดู
ภูมิกินกับดูหลังกิน
โอ้ลัง
อยากพาทุกคนมาขอนแก่นอีกนะฮะ ถ้าว่างๆผมอยากจะทำบล็อก จูนี่จูจูพาทัวร์แต่ตอนนี้ คุณแม่ยังไม่ซื้อกล้องให้นะฮะ เพราะมันแพง
ต้องขออนุญาตคุณแม่ด้วย
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชนะสี่ชนะสี่
เออ
บายบาย
นี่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 แม่อยากเป็นเศรษฐี
แม่ผมเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านตัวเลข
เออ
ใบไม้ปุ๊บ
มีเลขปั๊บ
มีเลขปั๊บ ดูกาแฟปุ๊บเห็นฟองได้เลย
จดชื่อไว้นะ
785
85หมด เอามีดมาลูก
588
ขอให้ซื้อ อันนี้ส่งใบแต่เอาใบนึงได้ไหมคะ
เอาล่ะอันนี้แหละมี
788
ใช่ไหม
ดึงเลยค่ะ
ได้แล้วครับแม่
โอเค เก็บไปเลยค่ะ
รางวัลที่1นะครับ016ครับ
016เป็นไงวะ
ไม่คือผมมาดูดวงมาเขาบอกว่าถ้าเกิดมีพี่ลอตเตอรี่อ่ะขอให้ผมช่วยซื้ออ่ะผมต้องซื้อนั้นเลยเพราะจะถูกผมก็เลยขอให้พี่เขาขอผมซื้อ
แทดไม่ได้ลูกมันต้องเป็น feel แบบว่ากินข้าวอยู่แล้วแบบซื้อให้ผมนิดนะครับอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยผม
24
มันดูยังไงอ่ะ
ของผม3 4 5
เพราะผมหลับตาจิ้มเลยก็ได้แบบ
เดียวไปอย่างนี้
นี่ครับ2318
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกวางนะครับเจอกันครับ
ไปดูกวางจ้า
นี่แหละครับ ตรงนี้แหละเดี๋ยวจอดหาจอดแถวนี้ก็ได้ครับ
ไม่กันเหรอ
กันดิ
ไปถึงเล่นมุกเอาให้
ขอมึง
มุกเดี๋ยวมุกร่างกายเหรอ
ลืมคิดไงกำลังคิดมุกเดี๋ยวกลัวไม่ทันก็จะเล่นกวางขวาสาวซ้ำๆสวยสาวข้างขวาใส่ข้างขวาอะไรนะกันได้ไหม
กวางยังมีเขาแต่เราอ่ะไม่มีใคร
อุ้ยน้อง มองอะไรเบอร์
ให้เฉพาะย่าเท่านั้นเอ้าปู่ให้ไม่ได้เลยทีนี้
โคตร มุกอะไรแบบเนี้ย
ถ้าไม่แก่นี่ห้ามให้นะ
ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวโทรเรียกย่าก่อน ย่า มาให้
เราเล่นสุดเกิน
ย่ามาให้อาหารกวางหน่อยภูมิให้ไม่ได้เนี่ยเขาบอกให้เฉพาะย่า
เฮ้ยพอแล้ว
มุกอะไรมา
มีอันตอนแรกนึกว่าต่อไม้เขาเธอมีเขาแต่ว่าฉันมีใคร
เออ
พี่เจนรักผมเหมือนควายละ
เรารักเท่านู่นเลย
แล้วเมื่อไหร่น้องนี่จะ
ควายเต็มเลย
3 2 1 action
เฮ้ย วางสปาร์ต้าลง เดี๋ยว
สปาร์ต้าไม่ต้องวางสปาร์ต้าถือสปาร์ต้าก็ไม่ไหว
เฮ้ย วางสปาร์ต้าลง ถ้าไม่อยากมาเลต้า
เออ
ยืนเรียงกัน3ตัวแบบเนี้ย กูยิงพวกมึงทิ้งแบบทิ้ง
แท็ก
โอ้เลยนะ
วางสปาร์ต้าลงอ่ะมึงก็ยิงพวกกูอยู่ดีอ่ะ
เออ
ปัง
ยัง
ว้า
ปังแล้วปังแล้วปังแล้ว
เอาใหม่5 4 3 2
ปังปัง
ดีเพื่อน
เล เล เฮ้ย ฉันต้องเดินเอง
มึงแม่งเจ๋งดีว่ะ เจอกันบั้มหน้า Second Journey อ่ะ
และอย่าลืมฝากติดตามนะครับบั้มสองของเรา ATLAS นะครับผม
มาแล้ว
ที่ ATLAS Official เลย
อะไร
ปังปังปัง
ฉันละงงพวกเรามากั้นใจหายใจขอพร
ครับผมตอนนี้นะฮะเราใกล้จะถึงที่สะพาน
ไม่ค่อยเชื่อกันเลยนะดูแพทคือเกียร์จมูกรอแล้วอะ
ที่เรียกขึ้นมาเองเหรอมีจริง
มีจริง
อุ้ยทำไมเขาต้องสับหัวกันด้วยอ่ะแก แล้วคือแบบ เดี๋ยวเราจะปันใจให้ จูแทสนะไม่ได้นะไม่ได้นะ
เขาว่ากันว่านะครับถ้าเกิด
ว่า
กั้นหายใจได้ตั้งแต่ต้นสะพานจนถึงท้ายสะพานเนี่ย
ต้องกันเลยเนี่ยกันเลย
เราจะยังเราจะขอพรได้หนึ่งข้อ
นี่สะพานหนึ่งแล้วนะครับ
เดี๋ยวเพิ่งเอาเลยเหรอพี่
เอายัง
ถ้าฉันเป็นคนขับรถฉันจะขี่ช้าๆหมุนหมุน
ทุกคนยังโอเคกันอยู่ไหมเนี่ย
ชิว
ไปเลี้ยวซ้ายไปเลยนะฮะ
ขอให้ถูกหวย
อุ้ยลืมขอพรอ่ะ
ไม่ขอตอนที่ใกล้ใจอยู่ไม่ได้แล้วไม่ได้ทำได้แค่ครั้งเดียว
ไหนเมื่อกี้ใครไม่ได้ขอพรว่า
เฮ้ยถือว่าขอไปแล้ว
เอา รู้จักก็หายใจก็คือ ฟรีๆเลยเหรอไปโรงเรียน สาธิตมขอ
ผมก็พาทุกคนมาดูโรงเรียนนะฮะ
อันนี้คือโรงเรียนพี่เลยใช่
ใช่
มันได้จริงเหรอพี่
เขาทำอะไรกันน่ะ
เป็นการออกกำลังกายแขนในด้านของไบเซ็ป
อันนี้นี่ คือท่าที่ถูกต้อง
มันไม่มีเก้าอี้นั่งเลย
เสียวฟันเลย
ของเอวนะก็คือเรา ต้อง มันเบาจังวะ
ก็เธอเบาอ่ะไหน
คือเราโตมากับโรงเรียนนี้มาตั้งแต่ตอนอนุบาลเลยครับ อนุบาลถึงม.6 เรียนอยู่ที่นี่หมดเลยครับ ห้องสมุดครับ
เคยเข้าบ้างไหม
เข้ามานอนบ่อยมากกับเพื่อน
เข้าแต่ก็มานอน
พี่จูเรียนชั้นไหนอะตึกนี้ปะ
ทุกชั้นเลยมันเป็นตึกแบบตึกเรียน
เดินวนปะเพิ่งเดินเรียนครับ
ใช่
จูทำอะไรอะ
เขาบอกว่าอยากเห็นอะไรในโรงเรียนบ้างเดี๋ยวอยากบอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแอบบอกว่า ATLAS แอบมาที่นี่แล้วฝากเพลง
เออ
จบโปรโมท
แล้วนี่ก็จบการพาทัวร์ขอนแก่น
ฮะเสร็จแล้วเหรอ
ถ้ามีเวลาเยอะๆกว่านี้จะพาทุกคนไปเที่ยวอีกเยอะเลยฮะงั้นเดี๋ยวเราไปสนามบินกันครับเพราะว่าใกล้ถึงเวลาที่จะขึ้นเครื่องแล้ว ไปกันเลย
But not least สนามบิน โว้
ครับผมวันนี้เราก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจของเราในการไปทำบุญ
นี่เราก็ต้องขอบคุณจูเนียร์ด้วยพาเที่ยววันนี้พาวงพาวัดแล้วว่า
เป็น feel เหมือนพี่จูพาเรากลับไปเป็นวัยรุ่นแบบจูเนียร์
ใช่
ได้มาดูว่าพี่จูเขาแบบ
เติบโตมายังไง
มันดีหรือเปล่านะ
เติบโตมายังไงปะ
ผมในช่องทาง ATLAS ทั้งหมดเลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กด
พูดดังไม่ได้อยู่สนาม
ใช่ใช่ใช่ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผมขอบคุณมากมากๆนะครับ
안녕 ตอมอรีแอคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ At Last But Not Least EP ที่ 11 นะครับผมได้เห็นพี่จูพาทุกๆคนไปเที่ยวขอนแก่นนะครับผมเราก็อยากจะให้หลังเนี่ยพาทุกคนไปเที่ยวเชียงใหม่บ้างเหมือนกัน หรือว่าภูมิพาไปเที่ยวเชียงรายหรือว่าใครพาไปเที่ยวต่างๆ เราก็อยากจะเห็นหลายๆคลิปใช่ไหมเออหวังว่าในอนาคต At Last But Not Least จะมีการทำ vlog ทัวร์แบบนี้บ่อยๆนะครับผมตมและเอลิสทุกคนอยากดูบอกเลยนะจ๊ะ โอเคครับผมวันนี้ตมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องตอมอรีแอคด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ ไปแล้วสะอันยัง